ก็กราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะฮะ วันนี้ก็อยู่ในร้านของ dzeedshop กันอีกแล้วนะผมหรือร้านพี่ซีเองนะครับผมก็เป็นร้านสุ่มไก่ตันนะฮะก็มาดูกันว่าวันนี้เราจะมาอะไรก็ตามชื่อคลิปแหละ <laughs> ก็เป็นของ Blox Fruits กันอีกแล้วนะครับผมบอกว่ามีว่ามีการเติมเข้ามานะ สินค้าเติมเข้ามาแล้วนะถือว่าเติมเข้ามาเนี่ยนิดหน่อยนิดหน่อยนะไหมเติมไม่เยอะอยู่นะเออ ก็บอกว่าเห็นพี่เห็นคอมเมนต์บอกว่าพี่ครับเติมสินค้าหน่อยบอกว่าไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ร้านของพี่นะฮะพี่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องรายได้กับในนี้เลยมีเขาแค่มาโปรโมทจ้างพี่เท่านั้น เออถือว่าโอ้โหเติมมาเยอะยังเติมมาเยอะนะแต่ที่ยังไม่เติมมาก็มีอีกเยอะพอสมควรนะครับเพราะว่าตอนนี้ของขาดตลาดนะเออบอกว่าใครรีบซื้อได้เลยนะผมหรือใครพบปัญหาก็สามารถเข้าที่เพจของ ดี ซี ได้ทักแจ้งได้นะหรือทักเพจเขาไม่ตอบเนี่ยหรือทักมาหาพี่ได้นะแต่พี่จะช่วยแจ้งแอดมินให้นะครับผมก็คือพี่จะติดต่อแอดมินช่วยให้นั่นแหละคือพี่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรนะฮะก็ช่วยก็คือพี่เป็นคนรับโปรโมทพี่ต้องช่วยน้องๆอยู่แล้วเออเพราะว่าเพื่อเป็นทรัพย์สินของน้องๆอยู่แล้วนะครับผมอ่ามาดูกันมีอะไรบ้างนะฮะด้านของ Blox Fruits เนาะเดี๋ยวมารีวิว Blox Fruits กันก่อนมีประมาณนี้นะมาโอ้ยแปดร้อยเก้าเก้าเลยร้านคนรวย โอ้ อ่าโอ้กูจนไม่เอาพี่แอ๊ครับพี่เติมไหมพี่เงินไม่เยอะจังเลย จริงๆพี่กะจะเติมนิดเดียวแต่มือมันลั่นแล้วก็เออมันลั่นไปแล้วก็เยอะไปแล้วก็เออเอามันไปเลยเผื่ออนาคต <laughs> เออมือมันลั่นไปแล้วเออช่างมันแล้วกันเอออ่ะต่อไปของ map ฟิตกันบ้างเนาะแต่รีวิวไม่กี่ map เท่านั้นกันนะฮะเพราะว่าน้องๆมาดูเองก็โอ้มีอยู่นะโอ้สามร้อยเก้าที่เหลือก็โดนไปหมดเยอะอยู่โอเคแต่ว่าเหลือเยอะอยู่นะแต่สุ่มก็มีเยอะพอสมควรอ๋อสุ่มก็มีเยอะอ่าโอเคสุ่มก็มีเยอะอยู่นะครับ คร่าวๆก็จะมีประมาณนี้เนาะสำหรับที่รีวิวไปที่เหลือก็ไปเข้ามาวิบลิงก์เว็บใต้ล่างคลิปนี้เข้าไปดูเองแล้วกันพี่ไม่รู้ว่ามันมีเยอะแค่ไหนนะก็เอา Blox Fruits แล้วกันเพราะ Blox Fruits เนี่ยกำลังมาใส่มาแรงจริงก็เรียกว่า สักหน่อยสักหน่อยโอ้ยแบบสุ่มก็มาเดี๋ยวโอ้ยมีสิบแปดชิ้นว่ะสุ่มการันตียี่สิบเก้ากล่องมีสิบแปดมันจะการันตียังไงสะสมครบยี่สิบเก้ากล่องได้รหัสเลย เดี๋ยว มีสิบแปดจะได้รหัสไหมเนี่ยไม่น่าได้หรอก <laughs> อย่าซื้อเลย <laughs> เออไม่น่าได้หรอกเออไอ้นี่เหรอ อันนี้เราซื้อไปแล้วบาทหนึ่งยังซื้อจะซื้อยังวะยังใช่ไหมยังไม่ทำบาทหนึ่งใช่ไหมใช่แหละ ใช่วะ น่าจะยังน่าจะยังจำไม่ได้เก้าบาทจำว่าทำไปแล้วคลิปที่แล้วบาทหนึ่งไม่แน่ใจ น่าจะยังไม่สุ่มแหละเออเรามาสุ่มเล่นๆเนี่ยรักกันเรารวยเออนี่รวยรวยจัด
Oh my god! Wow!
ถ้าพี่พี่ครับวันนี้มีแจกโค้ดไหมบอกเลยว่า ไม่น่ามี <laughs> น่ารอโค้ดใช่ไหมมันไม่มีหรอกเออไม่มีเออพูดทำไมอ่ะพี่ <laughs> เออนั่นแหละอ่ะเรามาสุ่มกันหน่อยแล้วกันแค่บาทหนึ่งยังไม่ลองเนาะเออลองลองหน่อยมันจะได้เปล่าไหนกันตีละบ้างพมังกร วี สี่ ที สิบเออมาเจ็ดบวกดาบคู่บวกสมอเรืออารันตีสุ่มสะสมแปดร้อยแปดสิบแปดครั้งได้เลยโอ้โหทั้งหมดชัวร์กูยังไม่มีถึงเลย <laughs> เพราะมันจะออกไปวะ ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวไปก่อน อันแรกอะเรามีหกบาทเศษใส่ตังค์หกบาท เราไม่ต้องรีบเพื่อหกกล่องออกเลยไงเออหกกล่องคือแบบออกเลย ก็ไป ทิ้งโอ้ยมันไม่ออกกันแล้วเออไม่ออกกันแล้วเราเนี่ยมันแค่น้ำจิ้มไป คือแบบว่าหกบาทเนี่ยเราแบบลงไปก่อนเราแบบบูชายันเออลงบูชายันไปก่อน เอาความจริงแล้วเนี่ยเราจะเริ่มลงทุน สิบกล่องขึ้นไปอ่ะสิบกล่องนี่ก็กับสิบเครดิตเลยนะเออสิบเครดิตสิบบาท เอ้ย โทษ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 เดี๋ยวน้ำตกโทษโทษเออแบบเลียวแล้วคิดว่ามันเลียวไม่รู้ได้ยินหรือเปล่านะหลุดมือเองช่างมันแล้วกันมา สิบกล่องออเดอร์ไปก่อน ไป อืม เสียใจด้วยกูรับรางวัล มึงไม่ต้องมาเสียใจกูหรอกมึงมาให้กูอยู่ละอืมเอาก่อนดีวะ แล้วเนี่ยพี่แม่ใจพี่สุ่มไปกี่รอบแล้วนะก็คือพี่เคยสุ่มอันเนี้ยไปหลายรอบอยู่นะ ไม่รู้ถึงร้อยถึงสองร้อยหรือเปล่ามันจะได้หรือเปล่านะเออจำไม่ได้ละอันนี้คือจำไม่ได้นะคือเราสุ่มเล่นมาแบบนานแล้วอะนานแบบนานสุ่มเล่นไปไปสุ่มก็ถอยไปเออก็เงินมันเหลือเศษตังค์มันเหลือก็สุ่มเล่นนี่แหละเออทีละนิดทีละหน่อยชีวิตจิตแจ่มใสเออวันนี้มาดิกูเริ่มเอาจริงแล้วนะกูเอาจริงแล้วนะ ว่าสิบเลยนะเว้ย มึงมา ยอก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 สิบกองก่อนนะเย็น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 อยากเล่นอยากเล่น ไป อ่ายังยัง ซัดมันโอ้ยหมุนติ้วแบบนี้ได้ชัวร์ได้แน่นอนหมุนแบบนี้ ไอ้เฮ้ย
No! God, please, no! No! No!
หรือว่าแบบจังหวะเว็บบักอะไรเว็บเว็บมันก็แบบกำลัง error อย่างเงี้ยมันอ่านได้ เช่นหนึ่งในล้านอ่ะหนึ่งในแปดสิบแปดครั้งอ่ะมันจะได้ปะล่ะเดี๋ยวรีวิวนี้มันตรงปกเปล่าเฮ้ยผมสุ่มเผาเผาไส้เอ่อผมใส่จริงผมเก้าบาท มึงสุ่มเผาไส้เก้าบาทน่าจะอันเก่าแล้วเนี่ยมันเอาเอาเก่ามารีวิวเนี่ยสุ่มเจ็ดครั้งครับโอ้โหเก่าชัวร์เก่าชัวร์ เก่าแล้วเออสมัยก่อนอ่านออกง่ายไงเออสมัยนี้มันอ่านออกยากมันหัวการตลาดไง มารอบนี้ เอาจริงเหรอห้าสิบบาทห้าสิบเครดิตเออกดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจพี่ด้วยพี่ลงทุนแล้วกดไลค์เยอะๆไม่เยอะไม่ลงไม่หยอกหยอกครับหยอกมันต้องลงแหละกูเสียตังค์ขนาดนี้ละไม่ถ้ามันไม่ลงก็ ช่างแม่ง <laughs> ถ้าไม่ออกนะซื้อข้างบนแม่งเลยไอ้สุ่มอะรหัสอะไรไม่รู้ <laughs> เออนั่นแหละห้าสิบกล่องกดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจด้วยนะฮะก็วันนี้ก็ผ่านไปเดินทางไปแล้วก็น้องมีความสุขกันหรือเปล่าได้ดอกไม้กันไหมฮะ ใครไม่ได้ก็เสียใจด้วยพี่ได้นะ <laughs> คอมมอนแอคนิดนึงขออนุญาตแอคตึงๆพี่ทั้งได้พี่ทั้งให้ เออ ไป เดี๋ยวแม่ มันเริ่มออกยากนะ เฮ้ยรู้สึกว่าเว็บเว็บมันยังไม่รักเราแล้วว่ะ เฮ้ย เฮ้ยของบรรดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรนี่ ฮะอีกอันนี้เอาจริงแล้วนะ หนึ่งร้อย โชว์ไอ้ขอยัดโชว์ตึงขอยัดตึงแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง แล้วทำสมาธิก่อน ออกเข้าใหม่เป็นการหลอกอะ รอบนี้มันได้ชัวร์ๆยังไงมันก็ได้ ใช่ไหม ยังไงมันก็ได้ร้อยล้านล้านเปอร์เซ็นต์ เออ ก็แบบวันนี้เป็นเวลา สี่ทุ่มเกือบจะห้าทุ่มแล้วประมาณห้าสิบห้าวินาทีเดี๋ยวขอเวลาอีกหนึ่งนาทีก่อนมันจะเป็นห้าสิบห้านาทีเป๊ะถ้าเวลาปัดห้าสิบห้าปุ๊บกูกดปั๊บเลยเอออาจจะเกี่ยวกับเวลาด้วยไงเนี่ย น้องๆก็กดไลค์คลิปนี้เหมือนเดิมกระทืบไลค์หน่อยคอมเมนต์ได้ว่าจะเอา map อะไรเดี๋ยว map อื่นพี่เอาให้เดี๋ยวขอเอา map นี้ก่อน map นี้มันกำลังดังกระแสกำลังมาเออน้องๆมีคนขอด้วยพี่ครับแจกรหัสหน่อยได้ได้ได้เดี๋ยวถ้าถ้าถ้าสุ่มได้เอาไม่ได้ไปพูดดีกว่าเดี๋ยวกูสุ่มได้จริงไม่แจกจริงไม่เอาไม่เอาไม่พูดเออรอบหน้ารอบหน้ารอบหน้าแจกเยอะละเออแต่ไลฟ์สดเราแจกไปเยอะอยู่อ่าเฮ้ยหันทันแล้วไปเฮ้ยโอ้โหช้าช้าเอาไป โอ้โหร้อยโอ้
รอบนี้มันได้ชัวร์ๆยังไงมันก็ได้ ยังไงมันก็ได้ร้อยล้านล้านเปอร์เซ็นต์ รอบนี้มันได้ชัวร์ๆยังไงมันก็ได้ ยังไงมันก็ได้ร้อยล้านล้านเปอร์เซ็นต์
คลิปหลอกตังกูนะเนี่ยเกมเนี่ยเฮ้ยมันหลอกตังค์กันวะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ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  อ่ะลองออเดอร์ก่อน ออเดอร์ ออเดอร์ก่อน อืม ยี่สิบกล่อง พอนะ ยี่สิบกล่องมึงต้องออกแล้วแหละ เอาละมั้งแปดสิบแปดแล้วสุ่มไปหลายร้อยนะ แล้วออกละมั้ง โอ้ โหจะร้องไห้ โอ้น้ำตาไหลเป็นเสียน้ำโอ้ เฮีย คนนี้เลยเกมเกมเป็นอะไรคนคุยขอร้องล่ะมา ใส่ตอนเนี้ยแปดสิบ สุดท้ายและท้ายที่สุดเลขสวย ไม่แพงเกินทนลงทุนห้าสิบสุดท้ายเอาเอาแปดสิบแหละมาแปดสิบแหละอืมเดี๋ยวเดี๋ยวขอกินน้ำก่อนเจ็บคอไม่ไหวนะตอนนี้เรา อ่ะมาพร้อมกินน้ำละมีแรงหน่อย กดว่ารอบสุดท้ายขอร้องให้มึงออกเถอะกี่รอบกี่พันรอบเนี่ยไม่ไหวละเราสุ่มมาหมดเป็นหลายร้อยหลายร้อยบาทแล้วสองสามร้อยแล้วอะรอบท้ายแล้วนะขอร้องว่าลูกพี่เอ้ย นะโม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  ขอขอขอเธอขอเธอขอเธอ สาธุ
นะโม
สามสองหนึ่งหลอกหนึ่งทีไม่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 รอก่อน มันต้องออกเว้ยรอบเนี้ย ขอลองแปดสิบบาท แพงมากเลยนะใช่ไหมเนี่ยกดไลค์หน่อยเป็นกำลังใจครับกดไลค์อีกรอบนึงกำลังใจจริงๆไปยังยังรอก่อนนะก็โอ้ลืมพูดไปก็อัดคลิปก่อนซื้อนะฮะถ้าใครมาซื้อเหมือนพี่เนาะอัดคลิปอัดหน้ากดอัดหน้าจอก่อนนะหรือ ทุกคนแบบถึงมุติอัดโทรศัพท์แล้วเนี่ยอัดหน้าจอแล้วก็ยืมโทรศัพท์เพื่อนหรือของใครก็ได้นะแบบมาอัดหน้าจอไว้แล้วถ่ายสอบไปตัวเองสุ่มอ่ะมันสุ่มได้นะก็คือถ้ารหัสมีปัญหาเนี่ยสามารถเคลมได้นะครับผมเขาบอกว่าเคลมได้ยี่สิบสี่ไม่สำหรับพี่เคลมได้ว่าไม่ถึงสามทุ่มอ่ะสี่ทุ่มเหมือนเขาจะไม่ตอบแล้วโอ้ไปสามสองหนึ่ง ไป เฮ้ยได้หยุดหยุดเฮ้ย ได้แล้ว เลยเกือบมาตะการ อีสัตว์ โอ้ ได้แล้วได้แล้วไปดูกันว่าลายของเราเนี่ยจะเป็นยังไงนะฮะ ตอนนี้เราก็รหัสที่เราสุ่มได้ผมนี่ บอกว่าหมดไปข้างจะ เยอะพอสมควรก็ได้อยู่ <laughs> ก็พอได้อยู่ไหนชื่อมีอะไรบ้างนะฮะ อ่าไปดูหน้าของ item ก่อนแล้วกันเอ้ย stat ก่อนนะ stat ก่อนเหมือนว่าจะเป็นสายอะไรพวกเนี้ย รีได้ไหม แต่ว่าอยู่ในโลกสองเรามันสามารถรี stat รี stat ได้เราไปรีกัน น่าจะเล่นเป็นสายอะไรเดียสายดาบสิเพราะว่าเราเป็นผลพระเริ่มต้นเป็นผลพระดีนะอ่า เป็น item บ้าง ฮึบ โอ้ยการันตีอยู่อ่ามาการันตีอันนี้ด้วยไงไอ้ไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะ อ่า อ่าสมอเรือใช่การันตีการันตีสมอเรือแล้วก็ดาบคู่ อันนี้ก็บัตรเจ็ดใช่ไหม อันนี้ก็บัตรเจ็ดใช่ไหมใช่แหละใช่แหละอ่า อุ้ย เฟี้ยวเราเราเคยเล่นมาละเราเคยเล่นมาละ เออเราเคยเล่นมาละรอบหนึ่งใช่ไหมจำไม่ได้ละหนีผลพระดูดิ awake ยัง awake แล้วใช่ไหมเปิดเฮ้ยขี้โอ้โหเท มาเดี๋ยวญาติขอญาตไปโลกสองก่อนไอที่มีอะไรบ้างอ่ะดูก่อนดูนะมีดาบเนาะมีดาบคู่มีเคี้ยวดาบที่เหมาะกับดาบคู่เหรอ ไม่แน่ใจว่า ถ้าดาบตีธรรมดาถ้าการตีธรรมดาดาบมีฮอกแรงสุดเนาะแต่ไม่รู้ว่าปัจจุบันเนี้ย damage เท่าไหร่ละตอนนี้ผมเราอยู่โลกสองกันละมาตอนนี้พี่ได้ทำการใส่โค้ด re stat ไปเออบอกเลยว่าไม่ต้องหาก็ได้หาโค้ดเอาก็ได้นี่เออคิดตั้งนานโง่ตั้งนานเลยเนี่ย รีไปอ่ะมาดิไอ้ที่ไอ้นั่นมันฆ่าเราใช่ไหม ตอนแรกสองพันหกร้อยตันตันใช่ไหม defense ก่อน max ซอสต่อไป อันสุดท้ายไม่ต้องสืบว่าเอาอะไรนะผมปีศาจอ้าวไม่ใช่ ต้องนี้อยู่แล้วเปล่า เนี่ยบอก ผลเราไม่ได้ใช้อยู่แล้ว เราใช้ดาบ ไม่ได้มันฆ่าเรานะ แต่กี้เนี่ย พี่เผลอแวบเดียว มึงฆ่าใคร กูไม่ไหวแล้วฮะมึงฆ่าใครเกี่ยวมาดิ มาเปิดพีวีเลย มาดิ มา เอาละเอาละเอาละ วัดกันไปเลย วัดกันไปเลยเออ เอาดิโอ้ยโอ้ยโอ้ยตึงตัวนี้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 ตึง ตัวนี้ตึงตัวนี้ตึงโอ้ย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 ตัวนี้ตึงตึงตึงจริงตึงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเยอะวะเฮ้ยใจเย็นใจพี่พี่โอ้ยโอ้ยโดนอะไรอ่ะ เฮ้ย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 อะไรวะอะไรวะอะไรวะเฮ้ย นี่โดน โดน โอ้ย มังอาจ มังอาจว้าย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 แป๊บแป๊บแป๊บ แป๊บพี่แป๊บพี่แป๊บพี่ได้ skill set อืมนี่ไง
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
โอ๊ยกดไม่ทันกดเลขไม่ทันนะเบรกไม่ทันสักสี่เดียวโคตรผิด โอ้ยกูอ่อนให้เนี่ยตะกี้อ่อนให้นะอ่อนให้นิดนึงนะตะกี้เนี่ย ถ้าจริงนี่คือจบเลยนะตะกี้เนี่ยวอร์มวอร์มรอไม่ได้นาน คนเรามันต้องวอร์มปะเออ มาดิ ไม่ไหวพวกมึงละมาดิ มาดิ นี่มาดิ มึงฆ่าใครไว้ไอตัวนั้นไอตัวนั้นไม่ได้ไม่ยอม ไม่ยอม แป๊บแป๊บแป๊บไปไหนวะโคตรเร็ว แอนอยู่ไหนแอนอยู่ไหน มึงไปไหน มานี่มึงมานี่ มึงมานี่มึงมานี่ตาย ตายแน่วันนี้ ตายมาดิ มาดิให้กูข้างนะมึงให้กูข้างนะมา มา มาดิ มาเฮ้ย โอ้ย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 ตอนนี้เก่งเหรอ โอ้โอ้เดี๋ยวครับครับแป๊บ แป๊บพี่ อาวิกอาวิกเร็วเออเร็วเอาเบอร์อะไร เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บเอาเวกไงวะ เออเอาเวกแล้วเอาเวกแล้ว แปลงร่างแปลงร่างแปลงร่างเออ
เออเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว แปลงร่างแปลงร่างแปลงร่างเออ เออเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว แปลงร่างแปลงร่างแปลงร่างเออ
เฮ้ยเดี๋ยวเราสุ่มกันหน่อยด้วยอ่ะหรือปลาเขาสิบเรามาปุ๊บต้องสุ่มสักรอบนึงเพื่อเราได้ผลเทพเออรหัสคนอื่นเนี่ยเราสุ่มได้เทพมากกว่ารหัสตัวเอง เฮ้ยผลอะไร นี่ผลอะไรวะเฮ้ย เฮ้ยน่ารักผลอะไรวะเนี่ยผลสปริงแน่เลยผลกาก <laughs> ชัวร์ ชัวร์ป้าบเลยใช่ไหมใช่ไหมผลสปริงใช่ไหม ใช่โคตรกาก <laughs> โคตรกาก โอ้เฮ้ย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 เขาบอกกันตรงนู้นได้ฉันกำลังไปโอ้ยบวกกันมาโอ้ยมีตัว มีไดโนเสาร์ด้วย นี่ เอ้ยอะไรอะไรวะ ไม่ วัด ฮะกูไม่ถ่ายรูปกดเลขหนึ่งกลายเป็นถ่ายรูป
What? What the fuck?
วัดกดเลขหนึ่งเป็นการถ่ายรูป อะไรของมันวะ งงมาก ไม่รู้แหละเล่นไม่อ่อน มาดิมาดิไอ้มังกรเวนมึงจะเอากูใช่ไหมโอ้โหโอ้โหมันแรงวะโอ๊ยมังกรใจเย็นพี่ขอโทษครับพี่พี่พี่ พี่พี่จะแรงพี่ก็แรงไปเลยครับพี่ โอ้โอ้กูไปเร็วกูไปเร็วกูอยู่ก็โง่แล้วกูไปเร็วกูไปเร็วกูไปเร็ว ทำไมเลขหนึ่งเป็นการถ่ายรูปวะกดตัวไหนอะปุ่มไปโดนมืออะไรวะ ไม่รู้แหละใส่ไปก่อนใส่ก่อนใส่เป็นใส่ได้ใส่ได้ใส่ได้ใส่ที่ใส่ได้ ใส่ก่อน นี่ไงนี่ไงตายสวยมาดิมาดิ เออเลิกทานฟอร์มอยู่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโอ๊ยกูไม่จะถ่ายรูป อเมกอเมกเร็วอเมกอเมกสิ อเมกมาติดวะ โอ้กูคลิกหนึ่งเองก็ได้นี่นี่ คลิกเองก็ได้ นี่ไงนี่ไงโดนกูดูดเลือดไงโดนกูดูดเลือดไง โอ้ กูวางแล้วอเมกว้า มา มาเอากับใครฮะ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 กูคลิกเองก็ได้เลขหนึ่งเนี่ยเอามือคลิกเองก็ได้ มันไม่ติดอ่ะ คลิกเองก็ได้ตาย สวัสดีครับกูไปแล้วแปลงร่างด้วย ว้ากูแปลงร่างมาดิ ใครไหว ใครไหวกูมาดิตัวไหน ตัวไหนมันสู้ตัวไหนวะ ก็ไม่เท่าไหร่เนี่ยวะ ไอ้เปิดพี่ดิเปิดดิไอ้เปิดพี่ดิน้อง พี่ไม่กลัวน้องหรอกโอ้ยเปิดแล้วเปิดแล้วโอ้ยเปิดแล้วมึงกล้าสู้คนที่เอาเวกเหรอกูเอาเวกมังกรกูคำรามหนึ่งทีฮะตายตายแล้วตายแล้วกูไม่ตาย กล้าไหมเท่าไหร่ ไม่เท่าไหร่ เฮ้ย วันนี้พี่ไอ้มันตึง ใครจะสู้ได้ เออจะเป็นแบบที่แล้วมันเก่งชิบหายเฮ้อแม่งโคตรโหดกระโดดถีบเลยแล้วแล้วพี่ไม่เอาจริงไงเราไปแล้วพี่ยังไม่เอาอีกพี่เอาอีกปุ๊บมันไม่ไหวสักตัว บอกเร็ว เฮ้ยมันมาล้างแค้นมันมาล้างแค้นตัวนี้มาล้างแค้นชัวร์ต้องกดเลขหนึ่งมากูเสียเปรียบให้นิดนึงก็เออ อะไร เฮ้ยเฮ้ยไม่โดนล่ะเฮ้ยตายนะเดี๋ยวตายนะ ตายนะตายนะตายเฮ้ย มันไหวเปล่าวะ มึงไหวเปล่า คอมโบเดียวหาย ไปกับพี่เปล่า ยายพี่เอาจริงเออมันก็ไม่ไหวพี่ตัวหรอกพี่เอาจริง โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับแต่ใครชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะฮะเพื่อที่จะผมทำคลิปต่อไปนะครับผมบอกว่าอยากให้สุ่มอะไรคลิปไหนคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยพี่จับให้นะก็เลยว่าคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละไม่มีหรอกเป็นใส่เป็นตัวใส่ชุดชั้นตาแล้วก็มีผลพระแล้วก็เอาอีกเออก็มีประมาณนี้แหละเนาะเออถือว่าคุ้มไหมคุ้มไหมเราหมดไปอ่ะเนาะก็ถือว่าคุ้มแหละคุ้มอยู่คุ้มอยู่ถือว่าเสียไปไม่เยอะเท่าไหร่มั้ง <laughs> เยอะอยู่แหละเออก็กดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะฮะ ก็โอเคครับบ๊ายบาย